ว่าไงครับสายเกียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ข้าวทหารพรานเราวันนี้ครับผัดเผ็ดหมูป่าครับคุณชาคริตครับ วิญญาณหมูเหมือนเดิมครับสามสิบห้าบาทเอาอะไรเลยครับผม เครื่องปรุงก็หมดแล้วครับ เร่งแก๊สหน่อยครับคุณชาคริต พริกลงไปครับ แกงลงไปครับคุณชาคริตครับ แล้วกำลังเร่งแก๊สครับผม มีพริกแกงเข้ากันครับคุณชาคริตครับ นำวิญญาณหมูใส่ลงไปครับ อ่าหมูให้ คู่ตะเม็ดในเนื้อออกนะครับจะได้อร่อย แต่งกลิ่นและความหอมความขิวด้วยข่าอ่อนแล้วก็กระชายครับ ลงไป ใส่มะเขือลงไปสองกิโล เดี๋ยวน้ำจากมะเขือจะออกมาเองนะครับเพื่อนๆตอนนี้ปรุงรสได้ครับชูรสครึ่งกิโล น้ำตาลสองขีด ออกมาเองนะครับเดือดจัดเติมใบยี่หร่าลงไปด้วยกะเพราควายครับนี่ครับ พริก พร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆ ตัดใส่จานครับเพื่อนๆ นี่ครับ